พี่ๆทีมดอกไม้อะไรดึกแล้วยังไม่นอนเนี่ยเก่งกันมากๆเลยนะคะพี่น้ำอุ่น
ใช่ค่ะพี่ตอง อุ่นว่าเดี๋ยวปีหน้าต้องลองแข่งบ้างแล้วแหละ
ไหนๆพี่อุ่นจะแข่งอะไรคะ แหมแหมแหมพี่อุ่นแข่งร้องเพลงนะคะไม่ได้แข่งเต้นพี่น้ำอุ่นเนี่ยก็ จัดเต็มซะเหลือเกิน
ได้ยินเสียงเพลงไม่ได้เลยค่ะพี่ตอง รู้สึกเต้นกระตุกเลย
โอเคโอเคเลยค่ะ
ว่าแต่ข้างหลังเราเนี่ยมีอะไรเหรอคะ เห็นเพื่อนวิ่งกันวุ่นเลยอ่ะ
ก็โชว์สุดพิเศษที่หวนกลับมาอีกครั้งยังไงล่ะคะ
โห เราไม่ได้ดูละครกันมานานแล้วนะคะเนี่ย ทุกคนยังจำได้หรือเปล่าคะ ว่าการแสดงปีก่อนเป็นธีมอะไร
โอ้โห น่าตื่นเต้นมากเลยค่ะพี่อุ่นแต่ว่าธีมละครปีนี้เนี่ยจะมาในชื่อเรื่องอะไรเหรอคะ
ปีนี้เนี่ยเรามาในเรื่อง The Little Mermaid ตอน The Ocean Embrace ค่ะ
ป๊าดแค่ได้ยินชื่อเรื่องก็รู้สึกหัวใจกระตุกวูบวาบอยากจะรับชมแล้วล่ะค่ะ
ทุกคนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงละครวิทยาศาสตร์ของพวกเราด้วยค่ะ
เฮ้ยเจ้าพวกบ้า ถ้าพวกเจ้าขึ้นมาเต้นอย่างนี้แล้วใครจะพายเรือกันเล่า โอ้ย
ณ อาณาจักรแอตแลนติกา มีเงือกสาวว่าที่ราชินีแห่งอาณาจักร ลูกสาวของคิงไททัน เจ้าแห่งท้องทะเล เธอมีนามว่าแอเรียล
สวัสดี เหล่าปลาน้อยของข้า พวกเจ้าคงรู้อยู่แล้วว่าข้าน่ะ ชื่อแอเรียล ข้าน่ะมีความฝัน อยากจะขึ้นไปโลกมนุษย์สักครั้งหนึ่ง ข้าเก็บของสะสมจากโลกมนุษย์ไว้เต็มเลยนะ อย่างเช่น เจ้านี่ เจ้ารู้ไหมว่าเนี่ยคืออะไร รู้ไหม คืออะไร อะไรนะ ไม่ใช่ ไม่ถูกต้อง อันเนี้ยมันเอาไว้ลอนผมให้ข้าไง
โอ๊ย นี่ใครว่ากินปลาแล้วฉลาดนี่อะไรเป็นเงือกยังโง่ดักดานอยู่เนี้ย
โอ๊ย โห ทีตัวเองเนี่ยอ้วนหม้อต้อข้าว่าอะไรหรือยัง
โอ้ยอย่ามา body shaming นะใช่ปะเซบาสเตียน
ใช่ใช่อย่ามาว่าคู่หูข้านะ
แหม เข้ากันดีเหมือนผีเน่ากับโรงผุเลย
มันว่ามึงอ่ะ
คุยกับพวกเจ้าแล้วเสียเวลาเพ้อฝันข้าหมด ข้าอยากไปอยู่บนโลกมนุษย์สักครั้งหนึ่ง ขนาดของสะสมยังน่าตื่นตาตื่นใจขนาดนี้ ถ้าได้ขึ้นไปสักครั้ง ข้าไม่อยากจะคิดเลย
เจ้าอ่ะจะไปขึ้นไปโลกมนุษย์พวกเจ้าอ่ะรู้จักโลกของตัวเองดีหรือยังล่ะรู้ไหมว่าทำไมพวกเราถึงมีหน้าตาไม่เหมือนกันเลยในแต่ละชั้น
โอ้ยมันจะต้องทำความเข้าใจอะไรอีกอะเกิดมาก็คนละพ่อคนละแม่จะหน้าเหมือนกันได้อย่างไร
โอ้ยแล้วเจ้ารู้ไหมว่าในท้องทะเลอ่ะมันมีชั้นตื้นชั้นกลางชั้นลึก มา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 เดี๋ยวพาไปรู้จักกับประชากรต่างๆ
Tearing up the current like a girl's got gills. Pop up, leaning side to side. Lay back, hands and go for a ride. Catch that curl, get into the
โห สนุกอ่ะ สนุกไหม สนุกปะ ไม่ตอบ สมมติว่าสนุก สนุกมากเลยอ่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ข้าเพิ่งได้รู้จัก พวกเจ้าทั้งหมดนู่นด้วยเนี่ยน่ะ จริงๆ ครั้งแรกนะเนี่ย แต่แอบอยากรู้นิดนึง แต่ละชั้นเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างหรอ อธิบายได้ปะ
จากที่เห็นเมื่อกี้ใช่ไหมมันมีทั้งหมด3ชั้น ก็จะมีชั้นตื้น ชั้นกลาง แล้วก็ชั้นลึก ชั้นที่1นะเป็นชั้นตื้น มีระดับสูงตั้งแต่ผิวน้ำนู่นเลยนะ ลงมาถึง 200 เมตร พวกนี้นะก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ ถูกแสงสาดส่องถึง แล้วก็สามารถสังเคราะห์แสงได้นั่นเอง คือชั้นเนี้ยอุดมสมบูรณ์ที่สุดเลยแหละ และชั้นที่2ล่ะนีโม่
ชั้นที่สองชั้นกลาง ลึกประมาณ 200 ถึง 1,000 เมตร ชั้นเนี้ยนะ แสงแดดเข้าถึงแค่บางส่วน แต่ก็ยังมีสิ่งมีชีวิตที่ชั้นตื้นไม่มี เช่นปลาหมึกยักษ์แม่งก็พูดเรื่องแสงด้วย
โห น่าสนใจอ่ะ แล้วชั้นสุดท้ายอะเป็นไง
ชั้นสุดท้ายเนี่ยน่าสนใจที่สุดเลย เพราะว่าเป็นชั้นที่ไม่มีแสงส่องถึงเลยนะ พวกที่มีชีวิตอยู่ในชั้นนี้ได้เนี่ยถือว่าเก่งมากๆ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะหน้าตาแปลกประหลาดหน่อย
อืมอย่างนี้นี่เอง
เห็นอย่างนี้แล้วยิ่งอยากจะขึ้นไปอยู่บนโลกมนุษย์อีกไหมล่ะ
จริงๆที่นี่ก็น่าสนใจนะ แต่ยังไงก็ยังอยากไปโลกมนุษย์อยู่ดีอะเพราะยังไม่เคยขึ้นไปเห็นเลย เสียอย่างเดียว เนี่ย มีไอเนี่ยจะให้ขึ้นไปโดดดึกๆ โดนจับย่างตายหมด ข้าอยากมีขาจัง จะมีใครเนี่ยที่จะเปลี่ยนหางของข้าให้กลายเป็นขาได้บ้างอะ
เฮ้ย นีโม่ข้าได้ยินมานะว่าในถ้ำลึกใต้ปราสาทอ่ะ น่าจะมีคนที่เชื่อ น่าจะมีคนที่ช่วยแอเรียลของเราได้ด้วยนะ
ถ้ำหรอ เหมือนถ้ำชาละวันปะ สวยๆอย่างเงี้ยไม่น่าได้ขาหรอก น่าจะได้เป็นเมียชาละวันแทน
เฮ้ยทำเมอร์ซูล่าจะหนูไปโดนปลาหมึกกินไป
โอ้ยเซบาสเตียน
เขาช่วยได้ใช่ไหมล่ะ ถ้าช่วยได้ พาข้าไปเดี๋ยวนี้เลย
อะไร
ทำเบอร์เบอร์ไปก็ได้ไม่ต้องไปยุแอเรียลมัน
ก็ข้าไม่รู้นี่นาข้าเป็นคนซื่อๆโง่โง่
ซื่อซื่อหรือ
ไปได้แล้ว
คู่หูทั้งสองได้นำเงือกสาวไปยังถ้ำอย่างไม่เต็มใจ ต่างจากแอเรียลที่ตื่นเต้นที่จะได้ไปโลดแล่นบนโลกมนุษย์ดั่งใจสักที แต่ระหว่างทางที่แอเรียลเดินทางไปยังถ้ำของแม่มดเออร์ซูล่า แอเรียลก็ได้ไปเจอกับซากปรักหักพังของเรืออับปาง แล้วก็ได้พบกับคิงไททันเจ้าแห่งท้องทะเลกำลังสั่งเหล่าปลาให้ขนขยะไปทิ้ง
ท่านพ่อ ทำอะไรอยู่เพคะ
พ่อก็ยังดีสิลูก พวกมนุษย์ทิ้งขยะไม่เป็นที่ พ่อเลยสั่งให้พวกปลาไปเก็บขยะ
โห พูดจาว่าร้ายมนุษย์เกินไปแล้ว มนุษย์ไม่ได้ทำอย่างนั้นซะหน่อยใช่ไหม ขยะ มันปลิวออกจากถังขยะก็ตกลงมาในทะเลเองต่างหากท่านพ่อมั่ว แล้ว สร้างสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่อันเนี้ย คืออะไรเหรอเพคะทำไมมันยังลอยอยู่ในอาณาจักรของเราได้อีกอะท่านพ่อผู้ชายฉลาด สามารถอธิบายให้ข้าฟังได้ไหมเพคะ
ข้าสามารถอธิบายให้ลูกฟังได้ เพราะ มหาสมุทรมีแรงพยุงหรือแรงลอยตัวไงล่ะลูก ลูกสมุนข้าอธิบายให้ลูกข้าฟังที
มาเดี๋ยวข้าอธิบายให้เจ้าฟังเอง แรงพยุงคือแรงรับของธรรมชาติ เกิดจากการต่อต้านของของเหลวที่อยู่ใน เกิดจากการต่อต้านของของเหลวและวัตถุที่อยู่ในของเหลวนั้นทำให้วัตถุสามารถลอยหรือจมในของเหลวนั้นได้
อ๋อ เออ อย่างนี้นี่เองข้าเข้าใจขึ้นมานิดนึงแล้ว สิ่งพวกนี้เนี่ย มนุษย์สร้างขึ้นด้วยใช่ปะโหนี่ยิ่งทำให้มนุษย์น่าสนใจเข้าไปใหญ่อีกเพคะท่านพ่อ ข้ายิ่งอยากขึ้นไปยังโลกมนุษย์มากมากมากขึ้นไปอีกเพคะ
เจ้าขึ้นไปไม่ได้ เพราะมนุษย์มีจิตใจต่ำช้า เฮ้ย เจ้าเป็นไผ
หาเป็นมนุษย์ ตะกี้ถูกถีบมาจากไหนมาแต่ใสก็ไม่รู้
คนที่ไหน
แต่ว่าคนไหนโสด ยกมือขึ้นหน่อย
ตลกเหรอ เฮ้ย ว่าแต่มือเจ้าอ่ะ ถืออะไร
ป๋า แซ่บเด้อ อีลาเงือกมากินน้ำกันบอ
มันจะทิ่มไหมอะ
บอ
ทิ่มปะ
ปลอดภัย100%
ขอผ่านดีกว่า
โอ้ เจ้ากล้าชวนลูกข้ากินเหรอ งั้นเจ้าก็ตายไปเถอะ
คอยพิษหยัง
อ๋อซ้ำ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 
ลูกเห็นไหมพวกมนุษย์มีจิตใจต่ำช้าและยังจับประชากรของเราไปกินอีก ถ้าลูกไม่เชื่อฟังพ่อ ลูกจะไปไหนก็ไป ตัดพ่อตัดลูกไปเลยไหม
โห ตัดพ่อตัดลูกไล่ ไล่ ไม่ง้อหรอกผู้ชายมีตั้งเยอะ
เมื่อจบบทสนทนา แอเรียลก็ว่ายน้ำออกไปด้วยท่าทีที่หงุดหงิด ก่อนจะไปเจอ ถ้ำของเออร์ซูล่าเพื่อหวังเปลี่ยนครีบของนางเป็นขาทั้งสองข้าง ณ ถ้ำลึกลงไปใต้ปราสาท มีสิ่งมีชีวิตที่สุดแสนจะฉลาดเกมโกง ผู้ที่ทำได้ทุกสิ่งด้วยพลังแห่งเวทมนตร์ของนาง
เฮ้อทำไมช่วงนี้งานมันเยอะอย่างนี้เนี่ย ทั้งเตรียมงานบินทั้งแก้สอบกลางภาค นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย จริง ผ่าน 14 ข้าได้ 13 ผ่าน 10 ข้าได้ 9 ใจร้ายเกินไปแล้ว
เดี๋ยว แกเป็นใครอ่ะ เข้ามาถึงถ้ำฉันได้ยังไงยะ
คิดว่าจะไม่ถามซะแล้ว ข้าน่ะ เป็นหญิงงาม ในแดนนี้เองละจ้ะ ข้าชื่อแอเรียล
นี่สวยเราเหรอ สวยกี่โมงรอตี 1รอตี 2รอหน้าอย่างกับปลาบอฟฟิศเลย
ถ้าพูดถึงปลาบอฟิตข้าว่าเจ้าสองตัวนั้นเหมือนกว่าอีก
จริงจริงจริง
ข้าอยู่กับเจ้า
เอานี่เมื่อกี้ข้างเดียวกันนะ
เดี๋ยว
สะดุดรักหรือเปล่า อ่ะเอาละเอาละเลิกด่ากัน มาหาข้าเจ้าต้องการอีหยังล่ะ
ข้าอยากแลกปีกกับหาง แลกปีกกับหาง
ผิดเรื่อง
ขอโทษ เต้นบาร์บี้มันเข้าเส้นไปหน่อย แฟรี่โทเปียลองไปดูกันนะ ที่ข้ามาที่เนี่ยเพราะข้าอยากขอให้ท่านเปลี่ยนหางเป็นขาให้ข้าหน่อย ข้าวาดฝันเอาไว้
จริงกับผู้คนบนดิน และจะยังยินจะไม่ดองอย่างไรเนาะเดินที่รอบนสอง เรียกอะไรนะ อ๋อ เท้า สะบัดเรียกคงไม่แปลกเกินกว่า ควรจะมีขาไว้โดดอย่างคนเขาเดินตัวเบาบนพื้นคำว่าอะไรนะ ถนน ที่คนเดินเหินวิ่งเพลินกันไป สุขใจในแสงตะวันจากเบื้องบนเที่ยวเพลินเดินเล่น ขอเป็นเช่นคน อยู่บนโลกา
ตื่นค่ะตื่นสาวสติสติเจ้าเป็นนางเงือกจะอยากมีขาเหมือนมนุษย์เจ้าเป็นบ้าเหรอ
โถ พี่สาวคนสวย ช่วยข้าหน่อยนะ เป็นความฝันเล็กๆของผู้หญิงคนหนึ่งเองช่วยข้าเถอะ
เมื่อกี้ข้ายังได้ยินว่าเรียกป้าอยู่เลย แหมมาคนทรงคนสวย
ไม่มีบท อย่าเจอ
เสียงแมงหวี่แมงวันอะไรอ่ะ
มาว่ากันทำไมอ่ะ
อ่ะข้าทำให้เจ้าก็ได้ และเจ้าจะรู้เองว่าความจริงนั้นเป็นเช่นไร แต่ข้ามีข้อแม้หนึ่งข้อ เจ้าสนใจกับข้าไหม
สน
เจ้าอ่ะต้องเอาเสียงอันไพเราะของเจ้ามาแลกกับขาสองข้างดั่งมนุษย์
ข้า
สิ้นเสียงเงือกสาว เออร์ซูล่าก็เข้าห้องแล็บและสวมเสื้อกาวน์ เริ่มใช้น้ำยาเวทเทลงไปในหม้อปรุงทีละหลอดสอง